ส่วนคลิปนี้จะชำระคดีความไม่เข้าใจเรื่องไม้ค้ำสลี ที่เคยทำกันมาในอดีต และได้ทอดทิ้งสูญหายไปในความสำคัญทั้งหลาย ไม้ค้ำสลีน่ะแท้จริงเขามีมาเพื่ออะไร มีมาเพื่อหาวัสดุ ในการนำมาใช้เป็นเครื่องฝึกฝน ในการขัดเกลากิเลสของพระของเณรเนี่ยเอามาแกะเป็นพระเนี่ย การพิจารณาแกะพระเนี่ย แรกเริ่มเขาจะทำกันยังไง เขาวางตรงที่ตรงกลางจุดกึ่งกลาง โดยที่ว่ามีแบบมีแผนด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังเนี่ยทางซ้ายทางขวาน่ะให้ดูโดยรอบ เพื่อใช้ในการเดินพิจารณาจงกรม จงกรมพิจารณาว่ากว่าที่จะเป็นพระได้ทั้งสี่ด้านต้องทำอย่างไร เกี่ยวกับพระธรรมข้อใด ต้องแกะอะไรออกบ้างที่มันไม่ดีทั้งหลาย ที่ไม่เคยฝึกไม่เคยฝนทั้งหลายนะแกะออกเหมือนแกะพระเนี่ยแล้วสลักอะไรลงไป สลักสิ่งดีๆดีๆทั้งหลายลงไป มีอะไรบ้าง อย่างเช่นพระสูตร พระปาฏิโมกข์อะไรทั้งหลายเนี่ย พระจริยวัตรทั้งหลาย สลักลงไปเป็นรูปอะไรดอกบัวฐานบัวกีบบัวทั้งหลายเนี่ย ผ้าจีวรเนี่ย เหล่านี้แหละ คือที่มาที่แท้จริงของการใช้ประโยชน์จากไม้ค้ำสลี ซึ่งปัจจุบันนี้ค้ำกันไม่เป็นเลย และปณิธานที่สำคัญคือปณิธานมหาปณิธาน เมื่อสำเร็จในคุณประโยชน์แห่งการสลักพระแล้วมาถึงปฏิบัติเป็นปฏิบัติได้สำเร็จความเป็นพระแล้วก็นำไปสู่มหาปณิธานในการทำประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ ดังนั้นพระพุทธรูปทุกองค์จึงมีคุณค่าคุณประโยชน์อย่างยิ่งอย่างมากมายมหาศาล และสามารถพัฒนาไปเป็นผลิตภัณฑ์ ประจำตัวประจำตนของผู้ที่สำเร็จมาแล้ว ซึ่งมีกระบวนการวิธีการบริหารจัดการทำให้มีคุณค่า บริหารเศรษฐกิจได้ กลายเป็นระบบเศรษฐกิจได้หน่วยงานได้ นี่แหละคุณค่าของไม้ค้ำสลีที่แท้จริง เจริญเมตตาวิถี